สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ เกมเริ่มครับเทิดศักดิ์มาที่วิกเตอร์ สภาพสนามนี่ค่อนข้างดีครับวันนี้ครับ ไม่ได้ครับบอลทางขวาของพัทยาสหรัฐอุ้ยเข้าพลาดทางขวา พัทยาข้างในมี สามคนซัดลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับแม่ไม่ออฟไซด์ครับ โอ้โห โอ้โหโดนเร็วสายมิตรชุดนี้ครับชุดแรกครับเก็บได้ ทางซ้ายมีณัฐพงศ์ณัฐพงศ์มองข้างในเปิดโค้งๆไปให้กับเฉลิมชัยไกรวิเศษซ้ายเฉลิมชัยหูยยังไม่ได้เฉลิมชัยมีข้างในสองคนโอ้โห เธอศักดิ์ขวาของเธอศักดิ์เปิดไปที่เสาสองวิกเตอร์ การ เปิด ไปเสาสองจังหวะนี้มงเอ้า เฉียวเสาไปตรงนี้ครับ เธอศักดิ์เธอศักดิ์ให้มาจังหวะนี้เฉลิมชัยข้างในมีสองคนเฉลิมชัยเปิดมาจังหวะนี้ พยายามจะหาจังหวะจอครับวางเอาใหม่ทางขวามีพื้นที่เอาบอลลงสวยแล้วครับพัทยาทางขวามีข้างในสามคนขวาพัทยาโอ้ยพื้นก่อนนะพัทยาไหลมาจังหวะนี้ทะลุสองคนครับที่มาในกรอบเปิดมาจังหวะนี้โอ้ยนิดเดียวครับพัทยาโอ้ยตั้งป้อมเปิดจังหวะนี้ให้กับจตุรงค์ยังไม่ผ่านพัทยาแถวสองพิชิตซัดลูกนี้โอ้ย สโคป ยังไม่แม่นพอครับพิชิตโดนชนจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรทางขวามีพื้นที่พัทยาขวากดจังหวะนี้หูยบอลเฉียวเสาครับพัทยา ขวาของพัทยาเปิดมาที่เสาสองสรายุทธออกมาจังหวะนี้หูยไม่ถึงบอลครับบอลเข้าทางตลอดพัทยาไหลมาจังหวะนี้หลุดมาจังหวะนี้ทางซ้ายพัทยาเปิดมายังเก็บไม่ได้ซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้หูยให้เล่นต่อครับ ทางขวาพัทยาเปิดมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านสองกีนะบอลสองพัทยาซัดลูกนี้โอ้ยได้ไหมเก็บไว้ได้ภูนาถแตะเข้ามาในกรอบให้มาจังหวะนี้ถึงจตุรงค์พิมพ์คูซัดโอ้ยโอ้โห ยังไม่ได้ครับ ไปฟ้องผู้ตัดสินว่าแฮนด์บอลครับจังหวะนี้ครับบอยโดนเหลืองเป็นเหลืองแดงครับ ให้แดงกับภูนาถครับโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ เกมมันเดือดครับ เฮ้ย โอ้โหเจ้าวีสิกรโดนเหลืองครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเดินไป หาผู้เล่นของพัทยาอีกหนึ่งคนครับน่าจะโดน ล็อกเข้าในจังหวะนี้สหรัฐ พันนิวัฒน์ ไหลมาหุย พิชิตมองข้างบนแล้วยกไปให้กับพิธิก่อนมงเช็ดมาจังหวะนี้จาตุรงค์พิมพ์คูณล็อกเข้ามาขวากดโอ้ย พัทยาตั้งใหม่ออกไปทางขวา ยังเก็บบอลได้โอ้ยเข้าพวดจังหวะนี้อิทธิกรไปเข้าทางอือหือ ผู้สินเป่าหมดเวลา พัทยาดอลฟินเอาชนะสายมิตรกบินในบ้านไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ